ข่มขู่เราเลย
ลูกสาวลูกชายไปไหนลูกสาวลูกชายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ดีสวัสดีครับอ้าว ไปไหนกันนะฮะลูกเธอไปไหนฮะไม่ดิ ฮะ ฮัลโหลฮัลโหลไปไหนหมดอะไปไหนหมดโอ้สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะคนสวยโอ้รองเท้ายายมาอีกแล้ว ยายไม่ให้หมอนเหรอหมอนไปไหน ฮะ โอ้ยเอาได้คนรองเท้าคนละข้างเหรอเอาแล้วเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ให้ยายนะลูกนะ โอ้ก็จะเอาไปเก็บอยู่เหรอป้าละโอ้โอ้เก็บตรงนี้ก็ได้ละโอ้โอ้มันข้ามไม่ถนัดเลยโอ้สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ยสวัสดีจังไหนอาหารก้นใช่สินะฮะเอาไปเก็บไว้ให้ยายไปเลยโอ้ก็จะใส่รองเท้าเหรอป้าละโอ้ ก็ใส่รองเท้าได้ไหมละโอ้แบบนี้ก็เดินไปเลยละโอ้นั่นพี่แว่นเอาไปเก็บให้ยายละ เอาไปให้ยายลูกแว่นแว่นเอาไปเก็บให้ยายเร็ว น้องมันไม่เก็บหนูเอาไปเก็บให้ยายไปหนูเอาไปให้ยายไป แว่นนะเชียเอาถือเลนสักก่อนเลยเว้ยแว่นเอาไปฝังที่ดินไว้ดีกว่านะโอ้ยแว่นเปิดชิ้นกระช่องเว้ย ไปดีกว่าโอ้ยแล้วทีนี้เอากลับมาให้ยายด้วยนะ ให้นะโอ้ย ใครจะได้มาให้ยายเนาะคนนี้เนาะ โอ้ยเนาะ ดูดิ ทิ้งไว้อย่างนี้นี่ แล้วก็จะเลยกลับเลยแล้วก็ไม่เอาไปคอยดูนะทุกคน <laughs> แต่ถ้าหมอนน่ะมันเอากลับแล้วแต่รองเท้ามันไม่ค่อยเอากลับนะ โอ้มันรอคิวอีกแล้ว โอ้ดาวเรืองแม่ทำไมสวยจังแล้วไอ้ต้นลิ้นจี่เรามันยังรอดไหมเนี่ย ฮะ อาแม่เอารองเท้ากลับไปให้ยายด้วยลูก น่ะเห็นไหม เห็นไหม โอ้ยนะ โอ้ก็ไม่เอาไปกลับละโอ้ไม่ได้เป็นคนเอามาละโอ้ ไหนล่ะ อุ้ยทุกคนดูลิ้นจี่อยู่ใน <laughs> ลิ้นจี่อยู่ในต้นดาวเรืองเนี่ยยังเหลืออยู่นะ ยังมีอยู่ โห อ้วนก็ดูหลังด้วยนะลูก โอ้โห วันนี้ออกมานั่ง ตากอากาศลมไม่มีเลย ลมไม่มีเลย อาแว่นมาทำอะไรตรงนั้นล่ะลูก โอ้ยเนาะ ลมไม่มีเลยวันนี้นะ ดูหลังบ้านกันดีกว่าน้ำลงเยอะเลยทุกคน ปีนี้เราน่าจะรอดแล้วนะครับ แว่นอย่าลืมเอารองเท้าไปให้ยายนะลูก น้ำลงเยอะแล้ว รกมากเลยทุกคน โอ้เข้ามาหาปลากันได้ยินแต่เสียง แว่นรองเท้ากลับไปให้ยายแล้วลูก เร็ว เท้ากลับไปให้ยายด้วยไปเร็ว นั่น มันซะอย่างนั้นแหละมันก็จะไม่เอากลับให้ยายน่ะโอ้ยเนาะ ดูมันสิ ก็จะเล่นตัว ไปเร็วๆดาวไอ้ ตัว เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทานตะวัน <laughs> ทานตะวันทำไมก้มหน้าทานตะวัน ไปเพื่อนไป พืชผักสวนครัวเรานะครับทุกคน เนี่ยน้อยหนาออกลูกแล้ว น้อยหนาออกลูกแล้ว โอ้พริกเราก็เต็มเลยพริกปลอดสารพิษโอ้พริกปลอดสารพิษ <laughs> เนี่ยมีกระถินด้วยแล้วก็มีมะละกอด้วยนะครับ หลังบ้านชายโอ้กับหญิงแว่นนะครับ มีมะละกอแล้วก็มีต้นลิ้นจี่ตรงโน้น แล้วก็มีมะนาว มะพร้าว โอ้ไม่มีส้มโอเนี่ยมีพริกด้วย ดูเนี่ยพริกแบบดก พริกแบบดกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มะม่วงก็กำลังปลูก มะม่วงกำลังขึ้น มีกล้วยด้วยนะครับมีกล้วยด้วยนะครับแต่ยังไม่มีลูกนะครับ ไปอ้วนไปเข้าบ้านลูกไปยุงมันเยอะไป แล้วก็จะมีมะยมชิดด้วยนะครับ ตรงนี้คือต้นมะยมชิด มะยมชิดหรือมะปรางหวานไม่รู้ไม่มั่นใจนะ <laughs> เพราะแยกแยะไม่ออก แต่ยังไม่มีลูกนะครับแล้วก็มีอะไรนะ นู่นมะละกอตรงนู้น ลูกดกมากเลย ไปแม่แว่น แว่นเอารองเท้าไปให้ยายแม่ลูก เร็วๆยายจะใส่รองเท้าเอ๊ะตัวเล็กนี่ มันหากินหญ้ากินอะไรก็ไม่รู้ มีตะไคร้ด้วยเนี่ยแม่เก็บพริกไปทำอะไรแว่นเอารองเท้าให้ยายด้วยลูกแว่นเอารองเท้าไปให้ยายด้วย ไม่เอาแว่นแว่นมันก็ได้เข่าเว้ย ยายรอใส่อยู่นี่มีผักหวานด้วย ผักหวานด้วย แว่นรองเท้าให้ยายโอ้ยดูมันเอามาแล้วไม่เอากลับเดี๋ยวยายไม่ให้เล่นนะ ทีโอมันยังรู้จักเอากลับนะ โอ้โหเดินผ่านอีอ้วนเดี๋ยวโดน อุ้ยมีใบเตยด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีมะม่วงลำไยอยู่หน้าบ้านด้วยนะ นี่มะละกอเรา อันนี้โอ้มีขาด้วยมีขาคนมีขาคนมีขา เราเป็นคนมีขาโอ้โห วันนี้พาดูพืชผักสวนครัวหลังบ้านนะครับ อันนี้บักนาวสีคือบักนาวอย่างวะนี่วะ ใบคือบักสมโอเลย น้อยหนานี่ไงน้อยหนาออกลูกแล้ว น้อยหนาน้อยหนาออกลูกเยอะอยู่นะแต่มันมองไม่เห็นเว้ย ไหน ว่ามัน ต้นนี้มันลูกดกกว่าเว้ย เนี่ยไหนไม่รู้มองไม่เห็นอ๋อนี่ไง นะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ ละมุดด้วยนะ อันนี้ต้นละมุดด้วยนะทุกคน แต่พริกอันนี้เอ้ามดกัดข่อย พริกต้นนี้สูง นั่นแหละพริกต้นนี้มันสูง โอ้โหมันรีบกลับมาเป่าพัดลมแต่มันไม่ยอมเอารองเท้ามาให้ยายเนี่ยฮะ
ขี้เกียจ2 วันนะ
โอ้ ยขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจแล้วเนี่ย ฮะ นะตังนะ ตังขี้เกียจไหม ตังไม่ได้ขี้เกียจตังนอนเฝ้าแฟนอยู่เว้ยเดี๋ยวแฟนจะหาย ตังต้องนอนเฝ้าแฟนทุกมื้อเลยอ่ะ โอ้โหอกไก่พร้อมผักพร้อม คนพร้อมกินหรือยัง ตังก็พร้อมเสมอเลยอ่ะ โอ้ก็มาแล้วเหรอปะโหล เขาจะร้องเพลงชาติอีกแล้วหรือเปล่าเรา เพลงอะไรนะเพลงเรือ เพลงแข่งเรือเดี๋ยวเขาก็เปิดโอ้ก็สวัสดีอีกครั้งละโอ้ละโอ้ บอกอ้วนนี่ โอ้ยเนาะยางมากกับมากลมกราบยางงามเลยนะอ้วนนะ สุดหล่อสุดหล่อของบ้านเพราะว่ามีตัวผู้ตัวเดียว <laughs> หล่อสุด หล่อสุดสุดหล่อ หวีขนอีกแล้วเหรอทางนั้นน่ะ เปลี่ยนนะอยากกินน้ำเว้ยเว้ย ทำไมแว่นขี้เกียจอ่ะลูก เอาไปแล้วทำไมหนูไม่รู้จักเอามาเก็บ วันหลังต้องเอามาเก็บด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีครับ